กูเอาเวลาเนี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อปลาซะ เดี๋ยวถ้าตกได้แล้วใครไม่กูจะตบให้ปากแตกเลยวันนี้
มันง่ายแหละ มันแค่ไส้เดือนจับมาแค่นี้
ไม่ได้เดือนแม่บอกแล้วตัวมันใหญ่ อีหยังวะ
อีหยังวะ
สัตว์อะไรกลัวบ้าง
ไม่บอก รู้เลยจะแกล้งจริง
ร้อนไง
ๆ เลยนะ กลัวงูแค่นั้นแหละ ไม่กลัวอะไรนะ ไม่ค่อยกลัวอะไรจริงๆ คือสมมติว่าแมงสาบก็ยังไม่กลัวเลย ที่บ้านหนูก็มีเยอะแยะ มันวิ่งไปวิ่งมามีทั้งลูกทั้งหลานทั้งเหลนมันหนูก็โอเค แต่ว่าอย่า
ตั้งชื่อมันไหมตั้ง
ไม่มีแต่มีจิ้งจกตั้งชื่อเป็นปีเตอร์ปีเตอร์พาร์เกอร์ก็เป็นสไปเดอร์แมน รู้ไหมคะจิ้งจกมีไข่สองใบเท่านั้น ตอนมันท้องอ่ะ
พีเตอร์มันมีตัวเดียวแล้วมันท้องกับใครวะ
มันท้องกับเพื่อนมันข้างๆมันอ่ะ มันกันวันก่อนเห็น
มาอย่าเพิ่งถ่ายกูเพิ่งลงมา
พี่ชาไปรู้มาว่าพี่เอมเนี่ยทำรายการท่องเที่ยวมาก่อน
อืม
แปลว่าพี่ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะมาก
ประสบการณ์เยอะก่อนจะออกมาก็มีประสบการณ์ อีหยังวะ
อย่างวะ แปลว่าอะไรรู้ไหมคะอะไรวะ
อะไรวะเออเนี่ยตอนเนี้ยอะไรอีหยังวะ
เอออะไรก็อะไรวะ
อีหยังวะสวัสดีค่ะพบกับรายการอีหยังวะอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าคัดเราก็ใหญ่วะ วงการบันเทิงไทยที่มีมามากกว่าหกสิบปีไม่เคยมีพิธีกรสองคนแต่งตัวแยกกันขนาดนี้ อีหยังวะ อีหยังจริง ตั้งแต่กรุงเทพถึงนี้กูอีหยังวะมาตลอดทางเลยตั้งแต่ชุด
ทีมงานบอกว่าเอมเดี๋ยวจะมีรายการคู่กับติช่าชื่อรายการอีหยังวะคืออะไรวะพี่เออเดี๋ยวว่ากัน
มาถึงบ้านกูก็เออคงจะร้อนไหมโทรไปหาไม่ร้อนแม่แต่งตัวยังไงกูใส่สีแดงนะได้เลยติช่าใส่เสื้อกล้ามเกงทหารกูเต็มที่กระโปรงกระเป๋าแว่นเว่น
ก็บอกให้หนูไปลุยๆไง
กูก็ไปลุยเหมือนกันลุยอะไรก็ไม่รู้
พี่รู้ไหม ตอนแรกหนูตกใจอ่ะ เพราะว่าตอนที่เจอพี่เอมอ่ะเขาแต่งตัวใช่ไหม แล้วหน้าเขามันขาวแบบว่องออกมา นึกว่าผีอ่ะ คือมันมีวิบหนึ่งที่แบบตัวอะไรอ่ะ พี่เอมโอเค
กูไปไหนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่อิงทานอีสานบิสโทรค่ะ
อิงทานสาร ชอบกินอาหารอีสานไหมคะ
ชอบมากอีสานดีนะ
หนูยังไม่เคยกินอ่ะ มันแซ่บปะ
อีสานดีสุด
เพราะว่าแซ่บมันคืออร่อยและเผ็ด
กราฟเออคนละรายการ
เราอยู่จังหวัดอะไรแล้วนะคะ
อยู่นครศรีธรรมราช
ราชสีมา
ไม่ใช่ พี่หลับมาหนูก็หลับมาหนูรู้แหละเออ
อีอย่างวะจริงๆรายการเนี้ย อันนี้พี่ชื่อพี่ซอเหรอคะ
ซอสอย่างของผมมันจะเป็นแนวอีสาน progressive เป็นอาหารอีสานที่เราพัฒนาในรูปแบบต่างๆ ตรงนี้ที่มันเป็นนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็น Black Hawk Down คือมันคือซี่โครงวัวประมาณสอง
ว้าววัว
ใช่
เท่านี้ได้เหรอคะ
เท่านี้ครับ
ว้าวอยากกินวัว
อันนี้เป็นแก้มวัวนะเป็นสตูแบบฝรั่งเศสใช่ครับ
แก้มวัว
แต่ตรงนี้จะเป็นเห็ดแรดเห็ดแรดเห็ดแรด
เห็ดแรด
เห็ดแรด
หันหันทางนู้น
ไม่ไม่ก็พูด
พี่หันทางกล้องเลยค่ะ
อ๋อเห็ดเห็ดแรดครับ
เห็ด แรดด้วย
แต่ว่ามันต้องต้มสักสี่น้ำก่อน
เชฟเดินอย่างนี้นะสินะ
ต้องต้องผ่านสี่น้ำถึงจะได้ดื่มนะครับเอ้ยถึงจะได้กิน
หนูชอบหัวเห็ดตรงเนี้ยค่ะหัวเห็ดหนูขอชิมอันนี้ก่อน
เห็ดแรด
งั้นหนูชิม
น้ำอุ้ยทำไมอันนี้ดีจังเลยอ่ะแต่ยังไม่เคยกินน้ำของปากช่องเพิ่งครั้งแรก
อ๋อ มันจะเค็มๆนิดนึงครับฝืนๆหน่อย
ไม่ฝืนค่ะหนูได้หนู
โอ้โห เชฟอะไรวะเนี่ย
ได้อยู่นะ หนูก็ไม่ติดหรอก ถึงมันจะบ่ายโมงก็เหอะ
ที่นี่สวยมาก แล้วเสร็จทีเนี้ยพอกินข้าวแบบโอ้ shit อีหยังจริงๆอะไม่เคยเห็นกระดูกซี่โครงอยู่ตรงหน้าเลยฉันไม่เคยเห็นเลยในชีวิตเนี้ย แล้วทุกอย่างที่มาแบบโอ้ shit เชื่อกินได้ไหมก็เพราะรู้ตัวเองเป็นคนกินยากเป็นคนแบบเลือกแบบ แต่ว่าพออาหารที่พอกินได้ที่หมูอะไรเงี้ยก็อร่อย คือเขาทำอาหารแบบว่าอีสาน progressive มีความ add เข้าไปในความเป็นผสมอีสานแล้วก็ add อะไรเข้าไปให้มันดูแบบเข้ากันเอออร่อยจริงๆร้านนี้แนะนำนะคะ เราเซอร์ไพรส์แขกรับเชิญเราไปแอบดีไหม
เออแต่เซอร์ไพรส์กว่านี้คือแขกรับเชิญยังไม่มาค่ะ
อย่านิ่งสิครับอย่านิ่ง อันนี้คือโรปากายนะครับผมเป็น tour guide ของคุณในวันนี้ที่จะพาคุณไปทำกิจกรรมต่างๆให้ลองเดาก่อนสิครับ
คุณเป็นใครอะคะ คือตอนแรกอะให้หนูเดาหนูก็เดาไม่ถูก ตอนแรกหนูก็เดาไม่ถูก
เสียงแบบนี้ character แบบนี้หม่อมถนัดแดกหม่อมถนัดแดก
อ่า
ไม่ขาดเลย
อีกทีอีกทีสิครับพี่เอ็ม
เสียงแบบนี้นะเน็ก
พลาดที่กูจะแทงตัวเองตายนะติช่า
ติชาแบงค์ใหญ่เลย
ไม่ใช่หม่ำจกมกใช่ไหม
ลาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวก่อน นี่นี่นี่
แบรนด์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 
คนหัวอะไรอ่ะ
วัว
อ๋อ
อ่ะพี่ภูมิครับพี่
สวัสดีครับ
อ๋อพี่บู
ภูมิ
น้องๆครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เมื่อกี้มุกใช่ไหมเอม หม่อมถนัดแดกนี่คือมุก ช่วยบอกกับทางบ้านว่ามันเป็นมุกที่เรา create ขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานใช่ไหมมันไม่ได้มึงไม่ได้คิดจริงๆใช่ไหม
เขินเลยอะ
ก็จริงๆแล้ววันนี้เห็นเขาบอกว่าน้องๆยังไม่รู้เลยใช่ไหมว่ากิจกรรมของเราคืออะไร
ไม่รู้อะไรเลยพี่
ไม่รู้เลยค่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็ไม่รู้เหมือนกัน คือรายการวันนี้ไม่มีการบีบไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีเลยก็เป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยกิจกรรมเขาได้เตรียมเอาไว้อีก location หนึ่ง
อืม
ทานข้าวให้เสร็จก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา brief กัน
ได้ค่ะ อ่ะพี่ภูมิมาเป็น host ของหนูใช่ไหมหนูอยากรู้ว่าไลฟ์สไตล์ของช่องพี่ภูมิเนี่ยเป็นเป็นแบบไหนคะ
ใช่ แนวการเที่ยวเลยใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าชอบจริงๆใช่ไหมเป็นคนชอบกิจกรรมพวก outdoor
อืมไอ้
ใช่ชอบไหม
ชอบสิ
outdoor กับ door out ชอบแบบนั้นบ้างกัน
ชอบดอยอย่างเดียวไม่ชอบเอา
ไว้
หนาไปเรื่อยเล่นไปเรื่อย
กิจกรรม outdoor ก็จะเป็นพวก catch and cook ส่วนใหญ่ก็คือจะจับปลาที่ที่จะติดคุกเนี่ยก็ไปจับปลาที่อุทยานมาแล้ว catch and cook ตอนนี้แนวแคมปิ้งมาแรงไหวไหมติช่าไหวไหม
ไหวค่ะ
You know camping
yes
แต่ว่าลืมใส่รองเท้าปลา
หนูอยาก impress แขกอ่ะได้ปะ
ตกปลา
ได้
นางแบบใส่อะไรก็ได้
ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนเลยครับเป็นรองเท้าแตะที่จะได้เกิดมา
มันมีชื่อแต่มันมีชื่อ
อ่ะ
ชื่อว่า
ปลาทีน
ปลาตีนนั่นเองครับผม
ใช่
แต่ติช่าวันนี้น่าจะด้วยการแต่งตัวลุกแล้วได้อยู่
ค่ะ
แต่พี่เอมเนี่ยกูเป็นห่วงนิดนึง
คือเอาจริงที่เมื่อกี้ที่เมื่อกี้บีบใช่ป่ะที่บีบที่บอกว่ารายการนี้ไม่มีการบีบอะไรเลยชื่อรายการ
แล้วเออเรื่องนี้ต้องคุย
ใช่
อิหยังวะ
อ่า
พิธีกรสองคนเราต้องอยู่ด้วยกันดูแต่งตัว
ใช่ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองกันวันนี้เราจะเป็นการตกปลาแบบง่ายๆบ้านๆเลยเป็นแบบเบ็ดไม้ไผ่เบ็ดเขาเรียกเบ็ดเบ็ดลาวก็คือแบบปักอยู่ตามริมน้ำเคยไหมแบบที่แบบชาวไร่ชาวนาก็ทำกันปักกันแบบริมนาริมอะไรแบบมีปลาช่อนปลาช่อนอะไรมาอย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยได้ข่าวว่าพี่ซอเขาทำมาใช้ไก่สามสายพันธุ์
อืม อืมอืมอืม
มาอยู่ในตัวเดียวกันเหรอคะ
ยัดเข้าไปในรูของอีกตัวหนึ่ง
อ๋ออีจากไก่วะเอ้ยไม่บางคนอาจจะไม่เห็นภาพลองให้พี่ซอยยัดให้ดูได้ไหม
ยัดไก่
ยัดหนู
อันนี้มันคือขนมจีนห่อด้วยไส้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เออแล้วพอเขาจะบอกว่าเออจะตกปลาใช่โอเค ทำเองใช่ what หาไส้เดือนเอง what เรากับกันดารกันขนาดนั้นเลยเราจะแบบไปอีกเลเวลนึงเลยเหรอ
มามานี่มานี่มาไป
โอ้ย
มา
มีดเกือบบิน
ได้ไหม
ได้ไหม ครับ
กูกลัวมาก
พอเถอะค่ะ
อ่ะหนูได้
เอามาพี่เอ็ม
กูเอาเวลาอันเนี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อปลาซะ เดี๋ยวถ้าตกได้แล้วใครไม่กูจะตบให้ปากแตกเลยวันนี้
นิดเดียว
โอ๊ย อืมอย่าออกไหนเดี๋ยวก็นี่ไง
โอเค
อ่า
โอเค เอาพี่เอ็มเหลาหน่อยได้ไหมเหลาพวกนี้
หนูกลัวมีดลอยอ่ะ
นี่เห็นไหม
อุ้ยสุดยอดเก่งเก่งมาก
แน่แน่
ดูกันครับ แล้วมันฟ้าพูดอะไรไม่ได้เลยทำข้าวหลามก็ดูไม่ใช่ไง
นี่ก็ได้อยู่นะเนี่ยเข้าป่าได้เลยอย่างเงี้ยโอเค
อ่า
โอเคครับของจริงเนาะไม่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 ได้เก่งธรรมดาจะมีคนช่วย <laughs> รายการกูก็สร้างภาพมาละ
เอาเป็นเหมือนกันเหรอ
<laughs>
แล้วเราต้องมีเหยื่อไหมคะเหยื่อ
ใช่ครับ
เป็นหมูอะไรอย่างงี้ไหมหนูใช้เป็นหมูชิ้นเล็กๆ
อืมใช่ดูกันครับ
ต้องเป็นไส้เดือนเท่านั้นเหรอคะ
ก็จริงแล้วเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติอะเขียดกบตั๊กแตน
เขียดกบด้วยเหรอคะ
ใช่ถ้าเกิดปลาช่อนนะปลาช่อนเนี่ยเขา
กบเหรอ แล้วมันจะกินกันยังไงอะ
ปลาก็กินเหรอคะ
ใช่เขาจะเกี่ยวไว้ที่หลังแล้วก็ปักเบ็ดเอาไว้แล้วก็มันก็จะแบบว่าดิ้นดิ้นอยู่บนน้ำอ่ะแล้วก็ทิ้งไว้เลยอาจจะทิ้งไว้ข้ามคืนเลยหรือเราไปตั้งแคมป์ตั้งอะไรกลับมาปั๊บเนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกลูกกบหรือเขียดเนี่ยคือโอ้ปลาช่อนใส่เลย
พี่ภูมิหนูถามพี่ภูมิหน่อยจริงหนูว่าถ้าสมมติว่าเวลาเราทำอะไรอย่างนี้มันจะมีคนแบบดราม่ากับการแบบทรมานสัตว์อะพี่ภูมิมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ
จ้ะ อ่าถ้าเกิดว่าตกปลาทั่วไปธรรมดาไม่ค่อยดราม่าแล้วมันก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ
อ่าอ่าค่ะ
อืมใช่
ใช่
อ่าอ่า
ส่วนใหญ่แล้วบ้านเราก็ชาวบ้านชาวไร่ชาวนา
เขาก็ทำกันมานานแล้ว
ใช่ก็คือหาเลี้ยงครอบครัว
เออ
อืม
บ้านเราเนี่ยตั้งแต่สมัยไหนแล้วคือเป็นประเทศที่ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ใช่
ถ้ามีหน้านาเมื่อไหร่ฝนลงเมื่อไหร่เนี่ยเชื่อไหมว่านาที่มันแห้งแบบสุดลูกลูกหูลูกตาพอน้ำมาปุ๊บมันจะได้ยินเสียงปลาช่อนเลยไม่รู้เหมือนกันมันมาจากไหนคือมันมีความอุดมสมบูรณ์ของมัน
มันมีอีพวกแบบ โลกสวยทั้งนั้นมึง
ทุ่งลาเวนเดอร์เยอะสมัยนี้
<laughs>
งั้นเราได้เบ็ดเรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปหาเหยื่อกัน
แล้วนี่เพื่ออะไรอะคะพี่
อะไรจ๊ะ
เมื่อกี้ทำไม
ไม่พยายามพยายามตัดเอ็นตัดไม่ขาด
อ๋อ
เราเคยติดตามผลงานพี่ภูมิแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบทำจริงๆส่วนใหญ่เพราะรายการแบบนี้ที่เราเคยเห็นตอนทีวีก็จะเซตไว้อย่างเงี้ยแล้วเขารู้จริงนะเขารู้หมดเลยว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องหาตรงนั้นตรงนี้จริงก็คือแบบประทับใจค่ะประทับใจพี่ภูมิน่ารัก
อยู่เมืองนอกไม่เคยโดนไม้มะยมตีแน่นอนถูกไหม
ใช่เออไม่โดนหรอกต่างประเทศเขาตีกันไหม
ค่ะไม่โดน เขาไม่ตีกันแบบนี้ก็ลองไหมอยากลองสักครั้งหนึ่ง
จริงปะตีก้น
อุ้ย แม่เจ็บ
เธอติช่าจะจะเล่าให้ฟังไม่ว่าเธอจะกะกันนอกบ้านแค่ไหนมาถ้าแม่กลับบ้านมาแล้วแม่ถืออยู่อย่างเงี้ย
เจ็บ
แม่ฉันไม่เป็นอย่างนั้น
มันจะเป็นลมมันจะแบบใจมันจะขาดมันแบบโอ้โห
เคยเหรอ ต้องลองสักครั้งไหม
เอาพี่เอ็มเป็นคนตี
เธอฟังแค่เสียงเธอจะกลัวไหม
ว้าว
เนี่ยแล้วมึงคิดดูขี่จักรยานมาแม่อยู่อย่างเงี้ย เอ็มเข้าบ้านกูเอาแล้วกูเอา เธอ
อุ้ยทำไมเสียงมัน
ใช่
มันเหมือนแส้มันเหมือนแส้
อย่าง หนูลองสักครั้งมาสักครั้งมา
เอาแบบเอาประมาณความแรงเท่าครูตีเอาเอามือก็ได้เบอร์
ไม่ไม่เอาครูบ้านพี่นะ
เบาๆนะ
อุ้ยทำไมมันเกิดความเสียวสันหลังมา
เออมันเป็นอย่างนั้นเลย
ไม่แต่ฉันไม่เคยโดนตีไงถ้าเคยโดนตีมันจะมีความแบบรู้แล้วเจ็บยังไงนี่ไม่รู้เลยอ่ะ
อ่าอ่า
เด็กไทยจะต้องโดนทุกคน
อ่า
ผ่านมาแล้วทุกคน
อันนี้ถือการอนุญาตอยากรู้เอง
ฟังเสียงก่อนนะ
พี่ก็อย่าแรงขนาดนั้นนะ
เบาๆนะเบาๆนะ
ไม่ไม่เอาเอาให้หนูให้รู้ของจริง
ติช่าเลือดสาดเลยค่ะ
Shit bro
เป็นไง
Shit bro เออคือมันไม่ถึงตายแต่มันแสบมันมีมันมีความเจ็บใจผสมผสานอะ เฮ้ยมันตัดเป็นคือมันตัดแบบเหมือนมีดเลยนะ
แล้วตอนเด็กพี่เคยโดนตีจนตัวพี่ขาดออกจากกันเลย
อ่ะ อันนั้นก็โอเวอร์ไป ใครกล้าขุดไส้เดือนบ้าง
หนูขุดได้แต่หนูไม่เดี๋ยว
หนูลอง
พี่เอ็มขุดเดี๋ยวติช่าช่วยจับ
พอหนอนก็เออทำได้แหละไส้เดือนเองแค่นี้เองก็คือเหมือนกับถ้าไม่รู้รู้สึกว่าตัวเองกล้าจับแน่ๆไม่ได้คิดว่าฉันทำไม่ได้หรอกคิดว่ามันง่ายแหละมันแค่ไส้เดือนจับมาแค่นี้
เนี่ยแหละไส้เดือนมาอยู่แถวนี้
เอาพี่รู้ได้ไง
นี่นี่นี่
อุ้ยแม่
ติช่าเลย
เฮ้ยหนูเปลี่ยนใจ
เห็นไหมเรา
อ้าวหนูเปลี่ยนใจ
เห็นไหมเราเรามันยาวโอ้โห
เร็วเร็วเร็ว
มันเหมือนงูอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
โอ๊ย ไม่ ไม่
ติช่าไส้เดือน
เห็นไหมบอกแล้วตัวมันใหญ่
ไอ้แค่ มันง่ายแหละมันแค่ไส้เดือนจับมาแค่นี้
มันใหญ่ไปเปลี่ยนชื่อเป็นงูเถอะ
มันจะนี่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 
มันไม่เล็กกว่าเดิมอะพี่
เอาเอาตัวเล็กเอาตัวเล็ก
ทุกคนอย่าวิ่งนะเดี๋ยวมันไอ้นี่ออกมา
มือคนเดียวเลย
อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ
กิ้งกือ
เหมือนบ่อสมบัตินะคุณอะไรก็เจออย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้เราก็เขี่ยเขาออกไปดีกว่าเพราะเราไม่ได้ใช้เขา
อย่างวะอย่างวะจริงเลยกูมาทำอะไรเนี่ย อุ้ยขาด ขาดเหรอ
ไม่ไหวอะมันเออความรู้สึกเออไม่ได้อะไม่ได้จริง one two three
ติช่ามาเข้าทางเส้นเลือดนะ
อ้าวมาเดี๋ยวใครเฝ้าเบ็ดคันแรกปลามีหลากหลายนะครับสังเกตดูทุ่นเอาธรรมดาแล้วปลาช่อนมันจะไม่อยู่น้ำไกลหรอกมันก็อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดทุ่นมันดุบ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 เมื่อไหร่ก็แสดงว่าปลากินเบ็ดงั้นติช่าถือคันนี้ไหมถ้าทุ่นมันดึบดึบลงเมื่อไหร่ก็ยกเบ็ดเลย
มาติช่าเรามาร้องเพลงให้ปลากินกันดีกว่า
ปลา จงกินเบ็ดของฉัน ว้าว ว้าว
เกลียดโมโหอ่ะ
อ่ะร้องพร้อมกันนะคะ
ปลา จงกินเบ็ดของฉัน ว้าว
มันจะเป็นปลาที่ซุ่มหาเหยื่อกบเขียดอะไรลงมาจากริมตลิ่งเนี่ยลงปั๊บมันซัดเลยเฮ้ยทุ่นไปแล้วทุ่นไปแล้วทุ่นไปแล้ว
เฮ้ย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 ทุกคน
ชาทุ่นไปแล้วทุ่นไปแล้ว
ทุกคน
ได้ยังได้ยังได้แล้วติช่า
เฮ้ย
ติดไหม
เฮ้ยเฮ้ยรู้สึกหนักๆอ่ะ
เฮ้ยปลาช่อน
Oh my god Oh my god guys
โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ตัวเบ้อเลย
อ่าพี่เอาพี่เอาต่อเลยค่ะพี่เอาต่อเลยอ่ะ
โอ้นี่เป็นช่อนใหญ่ด้วยนะครับผมช่อนธรรมชาติโอ้ว่ายเหมือนกับมาจากตลาดเลยนะเนี่ยดูสิ
กูเอาเวลาเนี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อปลาซะ เฮ
โอ้นี่เป็น้ ช่อนไซส์สวยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ <coughs>
นี่เกือบโลแล้วเนี่ย
โอ้ว้าว
ช่อนธรรมชาตินะครับ
โลเท่าไหร่นะคะนี้
อ่ะอ่าอันนี้เมื่อกี้ไม่เข้าไปซื้อมาเท่าไหร่เอ้ย ตกได้จริงๆ
<laughs> เออเราได้จริงๆ
ตกได้จริงๆ
ปากมันยังไอ้นี้อยู่เลยอ่ะ
โอ้เนี่ยรอยช้ำจากที่เขียงเขาเนี่ยเอ้า รอยช้ำจากเรียกว่าบาดแผล
บาดแผลไปไว้ไปไว้มาฝากคนดูถึงรายการอิหยังวะนะคะ
ธรรมชาติ
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะอันนี้เป็น อี พี แรกของอิหยังวะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
มึงมันผ่อนคลายมีสาระบ้างแล้วแต่แขกรับเชิญถ้าสมมติหาสาระกับพิธีกรไม่มีไม่มีที่อะไรเลยจริงๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่แบบก็ได้ความรู้จากคนมีความรู้อันนี้ไม่มีความรู้ก็คือไม่มีความรู้แค่นั้นเอง
ทั้งชิกับเอมเนี่ยคือไม่รู้จะรอดรอดไม่รอดไม่รู้อ่ะขนาดพิธีกรยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าจะรอดไหมว่าจะเจออะไรบ้างว่าทุกอย่างมันจะแปลกยังไงก็รอดูนะคะ